ทัศนะมวยไทย 3 ยก ศึกมวยไทยพลังใหม่ วันพุธที่ 29 ตุลาคม 2568 เวทีราชดำเนินถ่ายทอดสดทางช่องทรู 24 เริ่มเวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกา และโกสปอร์ตเริ่ม 20 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป คู่หนึ่งจะชกกันในพิกัด 126 ปอนด์เหงียนทานดักสวนจากคาเฟ่ เป็นคนเวียดนามอายุ 24 ปี น้ำหนักปล่อย 61 กิโล สูง 170 เซน ชกมา 50 กว่าไฟต์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเชิงดี ซ้อมไซก้อนมวยไทยคลับที่เวียดนาม และมาเก็บตัวสวนจากคาเฟ่ที่จังหวัดตรัง ล่าสุดแพ้นกยกซี เพชรยอดดอยวังเจ้าเคนมาครับ ส่วนคู่ชกจะเป็นซุปเปอร์บาสพญาหนอนยิม หรือชอสามพี่น้อง เป็นคนอุบล ซ้อมพราน 26 โคราช อายุ 26 ปี สูง 165 เซน เป็นมวยซ้าย เตะต่อยอาวุธรุนแรง ล่าสุดชนะนกยก 4 โอปอฮอนเนอร์มวยไทยมาที่ราชดำเนินเมื่อ 20 สิงหา 2568 ที่ผ่านมามวยคู่ชอบไปทางซุปเปอร์บาสจะอาศัยฝีมือเตะซ้ายเข้าป้ายได้ครับ คู่ที่ 2 อาเมียจอเมืองศรีจะชกกับเทพมาวินฮอนเนอร์มวยไทยในพิกัด 144 ปอนด์ อาเมียเป็นคนอิหร่าน ซ้อมจอเมืองศรีนครปฐม ส่วนเทพมาวินหรือดราก้อนบอลเอนนี่มวยไทย เป็นคนนครศรีธรรมราช ซ้อมเอนนี่มวยไทยของหมวดแกะครับ เป็นมวยซ้ายฝีมือดี เตะหนักต่อยแรง ไล่แขนแทงยัดไส้แรง หลักเหลี่ยมดี ล่าสุดแพ้นกยก 3 เพชรดำสอศักดิ์ชัยมาที่กระบี่ มวยคู่นี้ชอบไปทางอาเมีย สภาพร่างกายดีกว่าครับ คู่ที่ 3 จะชกกันในพิกัด 118 ปอนด์ ระหว่างธงไทยพีเคแสนชัย รองแดนมวยไทย หรือมหาหินบางกอกอะไหล่ยนต์ ชกกับเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์ ธงไทยเป็นคนยโสธรซ้อมพีเคแสนชัยอายุ 25 ปี สูง 165 เซน ชกมา100 กว่าไฟต์เป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแข็งแกร่ง แข็งแรง ล่าสุดชนะน็อกบัลลังก์เงินอยุทธชัยมาครับ ส่วนเพชรจักรจันทร์เป็นคนศรีสะเกษอายุ 22 ปี สูง 172 เซน ซ้อมช.5 พยัคฆ์ชกมาไม่ต่ำกว่า 70 ครั้ง เป็นมวยซ้ายฝีมือดี ถอยตั้งรับ มวยคู่นี้ต้นๆ ถ้าไม่หล่นก่อนปลายออกชอบไปทางเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์ครับ มาถึงคู่ที่ 4 เด่นพยัคฆ์สอสมหมาย จะชกกับใจเพชรสิงห์มาวิน พิกัด 147 ปอนด์ เด่นพยัคฆ์เป็นคนอุบล อายุ 19 ปีสูง 173 เซน ซ้อมหนึ่งชัยวัฒน์ที่อุบล ชกมาแล้ว100 ครั้ง ล่าสุดชนะน็อกเพชรศรีนินทีเด็ด 99 มาครับ ส่วนใจเพชรเป็นคนสงขลาอายุ 19 ปีเท่ากัน สูง 179 เซน เป็นมวยฝีมือซ้ายเหมือนกัน ซ้ายเจอซ้ายเลยครับ ซ้อมสิงห์มาวิน ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 80 ครั้ง ล่าสุดแพ้คะแนน ยอด ET ปตททองทวีมา มวยคู่นี้ออกชอบไปทางเด่นพยัคฆ์ฟอร์มสดกว่า น่าชนะไปได้ครับ มาทวนกันอีกครั้ง คู่ 1 ชอบซุปเปอร์บาสคู่ 2 ชอบอาเมีย คู่ 3 ชอบเพชรจักรจันทร์คู่ 4 ชอบเด่นพยัคฆ์ขอย้ำว่ามวยคืนนี้จะชกกันแค่ 3 ยกทุกคู่เลยครับสมาชิก ฝากกดไลค์กดติดตาม ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ครับ สวัสดีครับ